สวัสดีนักเรียนทุกคนครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคําประพันธ์ประเภทร่ายยาวนะครับแล้วก็วิธีการอ่านทานองสนองนะครับก่อนที่นักเรียนจะไปศึกษาตัววรรณคดีนะครับในเรื่องรา่ยาวมหาเวสันดรชาดกนั้นนะครับนักเรียนจะต้องทําความเข้าใจในเรื่องของลักษณะคําประพันธ์นะครับแล้วก็ฉันทลักษณ์นะครับข้อบังคับต่างๆของคาประพันธ์เสียก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเรานะครับกำลัง อ่ FM, านคำประพันธ์ชนิดใดนะครับแล it, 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 so, ้วก like ็ถ้านักเรียนจะต้องแต่งเนี่ยนักเรียนจะแต่งอย่างไรนะครับแล้วก็ถ้าอ่านเป็นคำนองเสนอจะต้องอ่านอย่างไรนะครับครูได้สรุปคำประลักษณะคำประพันธ์ประเภทร้ยาวนะครับเป็น2บรรทัดใหญ่ๆก็คือเป็นสรุปใจความสําคัญไว้เลยนะครับก็คือในการแต่งคำประพันธ์ประเภทระยาว1บทเนี่ยจะมีกี่วรก็ได้นะครับโดยการแต่งนะครับมัก แต่งไม่น้อยกว่า5วร์นะครับถ้าผู้แต่งแต่งรายาว 1, 1บทนะ,นะครับก็คือจะแต่งไม่น้อยกว่า5วรคนะครับซึ่งในแต่ละวรคเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดจำนวนคําตายตัวนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยผู้ที่แต่งไรยาวนะครับมักจะแต่งจำนวนคำนะครับประมาณ7จ็ถึงสิบสาคำนะครับถามว่าเกินกว่านี้ได้ไหมได้น้อยกว่านี้ได้ไหมได้ ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับแต่ว่าถ้าแต่งมากไปกว่า13คาเนี่ยช่วงในการอ่านต่อนหนึ่งช่วงลมหายใจจะมากนะครับก็จะทําให้เป็นอุปสรรคในการอ่านนะครับเพราะว่าการอ่านคําประพันธ์ประเภทรายาวนะครับมีข้อกําหนดว่าผู้อ่านเนี่ยจะต้องอ่านในหนึ่งวเนี่ยด้วย1ช่วงลมหายใจนะครับแล้วก็การส่งสัมผัสนะครับ เรียนดูนะครับการส่งสัมผ yeah ัสนะครับจะส่งสัม şey ผัสจากคําสุดท้ายของวร์คนะครับไปหาคําใดก็ได้ในวร์คถัดไปนี่เรียนดูนะครับคําสุดท้ายของวร์คนี้นะครับของวร์คที่1เนี่ยอาจจะส่งไปหาคําที่3มที่4ที่5คําใดก็ได้เลือกอ่านหนึ่งคำนะครับส่งไปคําใดก็ได้ในวร์คถัดไปนะครับไม่ควรเป็นคําแรกไม่ควรนะครับ ไม่ควรเป็นคำแรกถามว่าเป็นได้ไหมได้แล้วเดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับว่าทําไมไม่ควรเป็นคําแรกนะครับเพราะว่าเมื่อคาประพันธ์ถ้าเป็นคําสุดท้ายของวรรคนี้และส่งมาที่คําแรกเลยเมื่อเวลาเมื่อเวลานักเรียนอ่านทํารองสนอกนะครับมันจะเกิดการกระตุกนะครับบางทีเนี่ยการกระตุกก็เพิ่มอัถรลดในการอ่านแต่ถ้านักเรียนส่งสัมผัสจากคําสุดท้ายเป็นคําแรกคําสุดท้ายเป็นคําแรกไปทุกวัคนะครับมันจะกระตุกตลอด ทั้งคำประพันธ์นะครับแล้วก็ข้อห้ามเลยก็คือห้ามส่งสัมผัสจากคําสุดท้ายไปคําสุดท้ายของวรรคถัดไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าคําสุดท้ายของวรรคถัดไปเนี่ยต้องทําหน้าที่ส่งสัมผัสไปหาวรรคถัดไปต่อไปเรื่อยๆสมมตินักเรียนแต่ง20วรรคนะครับคำสุดท้ายของวรรคแรกก็ต้องส่งไปหาคำใดก็ได้ของวรรคที่2แต่ห้ามเป็นคําสุดท้ายของวรรคที่2 อย่างเงี้นะครับเพราะคําสุดท้ายของที่2ส,ส่งไปหาคําใดก็ได้ของวรรคที่3แต่ห้ามเป็นคําสุดท้ายของวรรคที่3เป็นแบบนี้เรื่อยๆไปนะครับจนครบจํานวนวรรคที่นักเรียนแต่งนะครับก็จะเป็นลักษณะคำประพันธ์ประเภทรายยาวแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเองนะครับต่อไปเรามาดูในเรื่องของการอ่านบางนะครับคุมี หลักการในเรื่องของการอ่านคําประพันธ์นะครับนักเรียนบางคนจะนึกว่าการอ่านทํานองสนอเนี่ยเป็นยาขมเลยนะครับที่ไม่ชอบอ่านเพราะอะไรครูได้จากการสังเกตนะครับนักเรียนอาจจะมองว่ามันยากนะครับเดี๋ยวนักเรียนมาลองดูนะครับในหลักการที่ครูได้สรุปมาอันนี้ครูเอาตัวอย่างมาให้ดูก่อนนะครับว่าคาประพันธ์ที่จากคาประพันธ์ในเนื้อเรื่องนะครับครูเอามาในบางช่วงบางตอน นในตัวอักษรสีฟ้านั่นก็คือคำที่ส่งสัมผัสกันเรียนดูนะในคำประพันธ์นะครับจะเริ่มต้นขึ้นด้วยคำภาษาบาลีนะครับเห็นไหมครับขึ้นว่าสมาธีนะครับตัวนี้เป็นคำภาษาบาลีนะครับแล้วก็มีตัวคำประพันธ์ประเภทไร้ย,ยาวเนี่ยที่มีการแปลนะครับท้านเรียนดูในคลิปแรกเนี่ยทักเรียนจะรู้ว่ามีการแปลคำจากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทยนะครับก็จะมีความหมาย ตรงกับตัวบาลีที่กำกับอยู่ด้านหน้านะครับอาจจาะคำภาษาไทยเนี่ยไม่ได้ครอบคลุมเนะะื้อหาจากตัวในบาลีทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่าก็จะแปลมาเพื่อให้รู้ว่าคำพันธ์เนี่ยเรา,าดึงมาจากตัวของภาษาบาลีอา่านทัเรีดูนะครับในนี้ขึ้นต้นว่าสามัคถีนะครับปางนั้นส่วนสมเด็จพระมั 40. ทสีสีสุนทรเทพกัญญานะครับคำว่ายานะครับส่งไปที่คำว่าลา นะครับอันนี้คือเส้นโยงสัมผันธ์นะครับจำเดิมแต่พระนานเธอลีลาล่วกลับพระอาวาสเห็นไหมครับคำว่าวาดนี่คือคำสุดท้ายของวรรคที่สองนะครับพระไทยนางให้วันวาดวาดกับวาดส่งไปครับพวงหลังตั้งพระไทยเป็นทุก์ถึงพระเจ้าลูกไม่ลืมเลยเดินทางพลางสเสวยเห็นไหมครับเลยกับเวยนะครับ เสวยนั่นเองนะครับพระโศภางพระนายเนธทั้งสองข้างไม่ขาดสายพระอสุชนนะครับที่ครูบอกว่าในในใน,ในตัวการส่งสัมผัสเมื่อกี้นี้นะครับทาไมไม่ควรให้คําสุดท้ายของวรคในหนูคําว่าหลังนะครับกับคําว่าตั้งให้วันหวาดพระวง์หลังตั้งเห็นไหมครับหลังกับตั้งเมื่ออ่านปุ๊บเมื่อเจอสัมผัส คำที่ส่งสัมผัสกันปุ๊บมันจะเกิดการกระตุกเพราะว่ามันอยู่ติดกันมากเกินไปแบบนี้นะครับก็มันจะทําให้คำประพันธ์กระตุกมีน้อยอาจจะเป็นสนิแต่ถ้ามีมากนะครับมันจะแสดงว่าผู้แต่งเนี่ยคือไม่ไม่มีความสามารถในการแต่งก็ประการหนึ่งนะครับหรือถ้านักเรียนอยากจ,จะลองแต่งคาประพันธ์ประเภทไรให้มันกระตุกตลอดทั้งหมดก็อาจจะลองลองดูได้นะครับ แล้วในการอ่านที่เป็นทำนองเสนอนะครับเมื่อสักครู่นี้ครูอ่านที่เป็นร้อยแก้วครูอ่านแบบร้อยแก้วนะครับนักเรียนจะต้องฝึกอ่านตัวร้อยคำให้มันเป็นร้อยแก้วก่อนนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้คํามันถูกต้องนะครับคาให้มันเพื่อให้คํามันถูกต้องนะครับจะได้ไม่ทําให้การอ่านทำนองเสนอนั้นดูผิดเพี้ยนไปนะครับหลักการในการอ่านทำนองเสนอครูได้สรุปออกมาเป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะครับข <st ress> ้อที่หนึ่ง นะครับให้อ่านด้วยน้ำเสียงของตนเองไม่พยายามขึ้นเสียงสูงนะครับบางทีเนี่ยเราฝึกซ้อมกับเพื่อนใช่ไหมครับเพื่อนเสียงสูงนักนเรียนก็พยายามทําเสียงตามเสียงเพื่อนอย่างเงี้ยเป็นวิธีการที่ผิดอย่างยิ่งนะครับแล้วนักเรียนก็จะอ่านไม่ได้ข้อที่2นะครับใน1ช่วงใช้1ช่วงลมหายใจนะครับหช่วงลมหายใจในการอ่าน1วรรควก็คืออย่างเมื่อคาประพันธ์เมื่อกี้นะครับ บางนั้นส่วนสมเด็จพระมศสีสีศรสุนทรเทพกัญญาตรงนี้ก็ให้อ่านด้วยหนึ่งช่วงลมหายใจนะครับห้ามลักหายใจอ่านก่อนนะครับข้อที่3ให้ขึ้นเสียงสูงในคําที่พยัญชนะต้นของคํานั้นเป็นอักษรสูงและมีคําว่าและนะครับเมื่อขึ้นเสียงสูงแล้วคํานั้นไม่เพี้ยนไปจากการออกเสียงปกตินะครับไม่เพี้ยนไปจากการออกเสียงปกติคืออะไร นะครับถ้านเรียนจําคําประพันธ์เมื่อสักครู่นะครับปางนั้นส่วนสมเด็จพระมัทสีใช่ไหมครับสีสุนทรเทพกัญญานะครับมีอักษรสูงเยอะเลยจะมีคําว่าส่วนสมใช่ไหมครับที่เป็นอักษรสอสอ,อย่างเงี้ยนะครับส่วนสมเด็จพระมัตสีส่วนกับสมเนี่ยเป็นอักษรสูงท้านเรียนขึ้นอักษรสูง ทุกคำที่เป็นอักษรสูงเลยนะครับมันจะทำให้สำเนียงในการอ่านนะครับเป็นสำเนียงที่ตลกนะครับตลกยังไงเดี๋ยวครูจะบอกให้ฟังนะครับจะลองลงยกตัวอย่างดูเนาะแล้วดูอันที่4นะครับเมื่อจบย่อหน้าหมายความว่าอ่านจบไปย่อหน้านะครับที่เขาแต่งไว้นะครับให้ทอดเสียงเว้นวรรคคำสุดท้ายลงนะครับก็คือทอดเสียงเว้นวรรคคำสุดท้าย เพื่อให้รู้ว่าจบแล้วอย่างเช่นคำสุดท้ายลงว่าคืนนี้แล้วแลนะครับคืนนี้แล้วแล้วเรนก็เหมือนแม่ฟันเมื่อคืนนี้แล้วแลอย่างเงี้ยนะครับก็คือทอดคำสุดท้ายลงนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราจบคำพันธ์แล้วนะครับอ่ะเราไปดูตัวอย่างคำพันธ์จากคำพันธ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ครูบอกนักเรียนว่าจะต้องอ่าน1วรรควด้วยหนึ่งช่วงลมหายใจให้ขึ้นเสียงสูงเฉพาะคําอักษรสูงที่ขึ้นแล้วไม่เพียนนักเรียนดูนะครับอันนี้มีคําว่าส่วนสมเป็นอักษรสูงใช่ไหมครับแล้วก็มีสีศูนย์นี่ก็เป็นอักษรถูอักษรส,ส,สูงนะครับถ้านักเรียนขึ้นอักษรเสียง,สงเสียงสูงหมดเลยในนี้เรียนจะอ่านยังไงสามาธี บางนันส่วนสมเด็จเนี่ยน,นะครับมันจะกลายเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับส่วนสมเด็จประมาสีเนี่ยมันจะกลายเป็นสำเนียงเพียนนะครับฉะนั้นให้ขึ้นอักษรให้ขึ้นเสียงสูงเฉพาะคําที่ขึ้นเสียงสูงได้แล้วคาคานั้นไม่เพียนในการในการใช้ภาษาปกตินะครับเดี๋ยวลองดูนะครับสามัทที ปางนั้นส่วนสมเด็จพระมศัศีสีสุนทรเทพกัญญาจำเดิมแต่พระนางเทลีลาหลวงลับพระอาวาตพระไทยนางให้วันวาดพระวงลังตั้งพระไทยเป็นทุกข์ถึงพระเจ้าลูกมิลืมเลยเดินทางพลางสเสวยพระโศพลาง พระนยเนธทั้งสองขางไม่ขาดสายพระอสุชนเห็นไหมครับครูจะขึ้นเฉพาะตัวอักษรสูงบางคาอย่างเงี้ยอย่างยีงว่วรคแรก,กครูขึ้นด้วยคาว่าสีอย่างเงี้ยนะครับคาว่าสีเราขึ้นเสียงสูงได้คําไม่เพี้ยนอย่างเงี้ยนะครับหรือเนี่ยครับไม่ขาดสายไม่ขาดสายพระอสุชนอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอักษรสูงเสียงสูงเฉพาะตัวที่ขึ้นแล้ว คำไม่เพี้ยนนะครับให้นักเรียนลองลองอ่านแล้วก็ฝึกดูนะครับก่อนที่นักเรียนจะอ่านเป็นทำนองสนอน,นั้นต้องอ่านร้อยแก้วให้ถูกต้องชัดเจนก่อนแล้วจึงฝึกนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นการสอนการอ่านทํานองสนทน,นะครับในบทอาขยานนะครับสําหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ